จะเป็นอย่างไรถ้าสมมุติคุณต้องเข้าไป บุกป่าฝ่าดงนะฮะกับนายแบบปกหนังสือของคุณเอง เพื่อไปตามหาสมบัติที่คุณเมคขึ้นมาในจินตนาการ จะเป็นอย่างไรถ้าคุณต้องทำอย่างนั้นในชุดรัดรูปกับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยครับ The Lost City ผจญภัยนครสาบสูญ Film Force Review ภาพยนตร์เรื่อง The Lost City นะครับเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่คุณแซนดรา บูล็อกนะครับกับแชนนิง แททัม2คนเล่นคู่กัน นะฮะผู้กำกับก็คือตัวของอดัมนีแล้วก็แอรอนนีนะครับสองคนเป็นพี่น้องกันนะตระกูลนีเนี่ยผู้กำกับไม่คุ้นชื่อเท่าไหร่กับคนคนนี้นะครับแต่ว่าที่คุ้นเลยก็คือนักแสดงครับเราได้เห็นซันดรา บูล็อกนะฮะมาเล่นเป็นนางเอกครับในเรื่องนี้ซันดรา บูล็อกเนี่ยเล่นเป็นนักเขียนชื่อว่าโลเลต้าเซตเป็นนักเขียนนิยายโรแมนติกครับแล้วก็ขายดีมากๆเลยซึ่งนิยายที่เธอเขียนเนี่ยครับมันมีพระเอกบนปกเนี่ยมันชื่อว่าไอ้แดชเนี่ยฮะมันมีตัวอย่างมาจากพระเอกคนหนึ่งครับเป็นนายแบบชื่อว่าอลันผู้ที่แสดงเป็นอลันก็คือตัวของคุณแชนนิงแททัมทีนี้แหละครับไอ้อลันเนี่ยฮะมันจะแตกต่างจากพระเอกในปกนิยายครับเนื่องจากว่าในปกนิยายเนี่ยมันเป็นพระเอกที่เป็นตัวละครในนิยายโรแมนต์ผจญภัยเนาะมันก็จะมีความเก่งในเรื่องของด้านการผจญภัยอยู่มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบู๊การต่อสู้การไขปริศนาหาความลับนู่นนี่นั่นมันคือสูตรตายตัวของพระเอก ในภาพยนตร์หรือว่าในนิยายที่เป็นรูปแบบการผจญภัยทีนี้ครับไอ้อลันเนี่ยหน้าตามันหล่อหุ่นมันดีมากหุ่นแชนนิงแททัมเนี่ยผมชอบมากๆเลยหุ่นโคตรดีเลยไอ้อลันเนี่ยมันก็เป็นพระเอกขึ้นปกครับเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยพวกแฟนๆหนังสือเขาก็เรียกไอ้อลันเนี่ยว่า dash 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 เรียกแต่ dash หมดเลยพวกที่คลั่งหนังสือคลั่งนิยายพวกนี้มากๆก็จะมีแต่พวกผู้หญิงที่เป็น nerd nerd แล้วก็ชอบนิยาย romance มีความ erotic อยู่ข้างในเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเขียนบรรยายนิยาย erotic เนี่ยเขาก็จะบรรยายว่ามือของเธอจับลูบไล้ไปตามเนินหน้าอกของผู้ชายคนนั้นผ่านมัดกล้ามเป็นมัดๆสัมผัสลงไปเบื้องล่างผ่านเวิ้งของรูสะดืออะไรประมาณเนี้ยนะฮะเขาจะพรรณนาประมาณนี้แล้วก็มันจะมีพวกติ่งนิยายเนี่ยชอบมากๆแล้วพอเป็นงานเปิดตัวหนังสือเนี่ยคนเขาก็ไปแห่ไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้เพื่อจะไปดูไอ้แดดที่เป็นพระเอกปกหนังสือเนี่ยฮะเป็นนายแบบปกหนังสือเนี่ยมันชอบถอดเสื้อโชว์แต่ว่าตัวจริงของไอ้อลันเนี่ยฮะมันกลับกลายเป็นคนที่แตกต่างจากแดดที่อยู่ในหนังสือมากๆเลยเพราะว่าอลันเนี่ยครับมันเป็นนายแบบที่ค่อนข้างจะมันเป็นคนที่แบบว่าปั้มๆเป๋อๆเหมือนมันไม่เต็มเหมือนมันมีความคิดของมันเองแต่ว่าหลายๆอย่างมันกลับทำแบบว่าไม่ค่อย make sense ในชีวิตประจำวันของมันนะมันก็เลยแตกต่างจากไอ้แดดที่อยู่ในหนังสือมากๆเลยแต่มันก็มีเรื่องเหตุการณ์จับพลัดจับผลูครับโดยที่ตัวของไอ้ ตัวร้ายนะมันชื่ออาบิเกลแฟร์แฟกแสดงโดยตัวของคุณแดเนียลเลสคลิฟเนี่ยพ่อหนุ่มแฮร์รี่พอตเตอร์ของเราเนี่ยมันจับแซนด้าบูล็อกไปครับมันจับโรเซตต้าไปเพื่อที่จะบอกให้ไอ้โรเซตต้าเนี่ยไปตามหาสมบัติลับที่ซ่อนอยู่ในนครที่สาบสูญซึ่งไอ้ตัวเนี่ยไอ้ปริศนาที่ไอ้ตัวร้ายเนี่ยมันได้มาเนี่ยฮะมันคือปริศนาที่โรเซตต้าเนี่ยมันเขียนเอาไว้ในหนังสือแล้วมันก็เหมือนกับว่ามโนว่าโอ้ยโรเซตต้าเนี่ยมันคือคนที่รู้ความจริงว่าไอ้นครสาบสูญเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกลับกลายเป็นว่าตัวของนางเอกโดนจับครับพอทีนี้ฮะก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนฮะเหตุการณ์ชุลมุนคือเขาต้อง มาผจญภัยกันฮะทั้งสองคนก็เลยต้องมาผจญภัยกันเพื่อตามหานครที่สาบสูญอยู่ในป่าที่ไม่มีใครรู้จักนะฮะเรื่องนี้คือไม่ค่อย make sense เลยไม่ค่อย make sense หลายๆอย่างเลยแต่ว่าดูให้มันเป็น comedy นะดูแล้วสนุกนะถ้าดูเป็น comedy ดูแล้วสนุกมากๆเลยนะเพราะว่าการเดินป่าเนี่ยมันคงไม่มีใครแต่งชุดอย่างนี้ไปเดินป่าใช่ไหมครับชุดรัดรูปเดินป่านะสี ม่วงสะท้อนแสงวิบวับด้วยนะฮะส่วนไอ้พระเอกเนี่ยมันก็มีไอ้หมอนรองคอไปด้วยแล้วอุปกรณ์ที่มันพกมาหลายๆอย่างก็แทบไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่เลยไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นประโยชน์ในการเดินป่าเลยนางเอกใส่ส้นสูงเดินป่าด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นนะฮะเรื่องนี้ไม่มีความ make sense เลยแต่ไอ้เรื่องของการไขปริศนาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะให้เราได้เห็นมุมมองที่มันแปลกๆไปแปลกๆไปจากภาพยนตร์ที่เป็นการผจญภัยเรื่องอื่นๆมันไปไม่สุดเหมือนภาพยนตร์ผจญภัยเรื่องอื่นๆที่เราเคยดูมาหรอกอย่างก่อนหน้านี้ที่ดูไอ้ Uncharted ใช่ไหม Uncharted นี่คือแบบโอ้โหสุดมากแอคชั่นแบบ อลังการแล้วก็เตรียมมีภาคต่อแล้วด้วยแต่เรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะออกมาในลักษณะของความกลางๆนะครับให้เราได้เห็นความกลางๆของเนื้อเรื่อง ไม่สุดไม่โดดไปเหมือนภาพยนตร์ผจญภัยเรื่องอื่นๆที่เราเคยดูกันนะที่ชอบกันเลยที่เรารู้จักกันเลยก็อย่างอินเดียนาโจนเนี่ยมันก็จะไปแบบสุดทางอีกทางหนึ่งผจญภัยตามหาวิหารลับไปเจอเผ่าพันธุ์โบราณอะไรประมาณนั้นเลยใช่ไหมครับถ้าเป็น Uncharted มันก็โอ้โหไปมีการผจญภัยตามล่าปริศนาขุมทรัพย์ที่มันต้องไขปริศนาไปตามสถานที่ต่างๆอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นไอ้ National Treasure อันนั้นก็จะเป็นไขปริศนาเพื่อหานครที่สาบสูญอีกรูปแบบหนึ่งแต่มันก็จะมีความลึกซึ้งเป็นแนวทางของแต่ละเรื่องเองแต่ The Lost City เนี่ยมันเหมือนเป็นการหยิบเอา Indiana Jones หยิบเอา National Treasure หยิบเอา Uncharted หยิบเอา Tomb Raider ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมารวมๆกันมายำๆรวมกันครับกลายเป็นภาพยนตร์ผจญภัยสายฮาบุกป่าฝ่าดงเข้าไปแต่บุกป่าฝ่าดงธรรมดาโลกไม่จำครับปัจจุบันนี้นะฮะทำอะไรธรรมดาโลกไม่จำเรื่องนี้บุกป่าฝ่าดงใส่ชุดแบบว่า costume เต็มที่เพื่อไปบุกป่าฝ่าดงกันเลยนะครับบอกตรงๆเลยว่าบางฉากนะขำกันป่าราบมากโดยเฉพาะอีฉากที่มันออกมาในตัวอย่างอะฉากหยิบปลิงอะไอฉากหยิบปลิงอะโอ้โห ผมนี่ขำกากเลยนะฮะขำกากมากเลยเคมี2คนเนี่ยเข้ากันมากเคมีของคุณแซนดราบูล็อกกับคุณแชนนิงแททัมเนี่ยเข้ากันมากเรื่องนี้ดูได้แบบเสพง่ายมากพล็อตเรื่องมันง่ายเพราะว่าพล็อตเรื่องเนี่ยมันเข้าใจง่ายมันเสพง่ายเพียงแต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆไปดูเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่มันค่อนข้างจะมีมุกที่เกี่ยวกับเรื่องของเพศเยอะ เขาจะใส่มุกแบบว่าอเมริกันสไตล์เข้าไปนะฮะก็จะแปลกๆดีก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เขามีข่าวใหม่ๆมีภาพเบื้องหลังภาพนี้ออกมาภาพโคตรเท่เลยอ่ะเพราะว่าผมอ่ะส่วนตัวผมก็ชอบคุณแชนนิงแททัมนะฮะแล้วก็แซนดราบูล็อกเนี่ยผมก็ชอบแชนนิงแททัมเนี่ยผมชอบว่าหุ่นเขาดีมากนะครับไม่รู้ไปเล่นอีท่าไหนแต่ว่าที่น่าแปลกใจเลยก็คือตัวของคุณแดเนียล เรดคลิฟรู้สึกว่าเรื่องนี้ถ้าใครดูผลงานของแดเนียล เรดคลิฟบ่อยๆเนี่ยหลายๆคนเขาจะติดภาพว่าแดเนียล เรดคลิฟคือแฮร์รี่พอตเตอร์ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยแดเนียล เรดคลิฟเรื่องนี้เนี่ยผมกลับรู้สึกว่าผมสลัดภาพไอ้นี่ Now You See Me ไม่ออกนะฮะผมก็เลยรู้สึกว่า ค่อนข้างจะจำเจไปหน่อยสำหรับแดเนียล เรดคลิฟคนนี้แต่ว่าโดยรวมแล้วคือหนังที่ดีหนังที่มีจุดเซอร์ไพรส์นะครับอย่างการเอาแบรดพิตต์มาเล่นนะเป็นแบบโอ้ทหารเลยแล้วก็มีการแซวด้วยมีการแซวตัวเองด้วยว่าโอ้ยหล่ออย่างกับแบรดพิตต์เลยนะครับก็บอกว่าเสียงผมก็หล่อเหมือนกัน <laughs> อะไรประมาณนี้อยู่ในเรื่องด้วยเหมือนกันนะฮะเป็นหนึ่งในเรื่องที่มันมีลำดับขั้นตอนในการปฏิบัติภารกิจของมันอะในการผจญภัยของมันที่มันแปลกแหวกแนวมันไม่เหมือนทั่วไปแต่โดยรวมๆแล้วมันกลับกลายเป็น ภาพยนตร์ที่มีเคมีที่ค่อนข้างสนุกค่อนข้างเป็นแง่บวกในเชิงของภาพยนตร์อ่ะ มันเป็นแง่บวกในเชิงของภาพยนตร์นะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Lost City ผจญภัยนครสาบสูญเรื่องนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่7คะแนนครับ7คะแนนนี้ให้ในเรื่องของบทภาพยนตร์บอกตรงๆว่าบทภาพยนตร์เนี่ยค่อนข้างเป็นพล็อตที่มันเดาง่ายนะถ้าเป็นเด็กๆดูแบบอยากไปดูดอร่าอะไรแบบเนี้ยผมว่าพล็อตมันจะคล้ายๆแบบดอร่าเลยจะสนุกแบบประมาณนั้นเพียงแต่ว่าจุดเซอร์ไพรส์จุดพีคเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงขั้นที่เหมือนภาพยนตร์ผจญภัยที่มันจริงจังมันจะดูแบบเด็กๆหน่อยเพียงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเด็กมันดูยากหน่อยเพราะว่ามัน มีมุกที่มันล่อแหลมเพราะฉะนั้นในเรื่องของบทภาพยนตร์ผมให้อยู่ที่7คะแนนครับในเรื่องของงานสร้างนะฮะเรื่องนี้งานสร้างจาก Paramount Picture นะฮะทำออกมาได้ดีนะครับมีการเนรมิตเรื่องของวิหารที่เป็นจุดสุดท้ายของสมบัติที่เขาไปหาเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะค่อนข้างดีแต่ว่ามันอาจจะไม่ดูอลังการเหมือนกับเรื่องอื่นๆที่ผมได้ว่ามาก่อนหน้านี้เพราะงั้นในเรื่องของงานสร้างผมให้อยู่ที่8คะแนนครับผมนักแสดงครับนักแสดงเรื่องนี้เล่นได้ดีพอสมควรเลยนะฮะเพราะฉะนั้น หลักๆเลย 2 คนนะฮะแชนนิงแททัมและซันดาบูร็อกนะฮะบอกตรงว่าเรื่องนี้ซันดาบูร็อกดูสวยมากๆขนาดเธออายุเยอะแล้วนะแต่ว่าเธอก็ยังดูสวยแล้วก็ยังเล่นได้น่ารักดีด้วยเหมือนกันกับคุณแชนนิงแททัมนะฮะเคมีเข้ากันดีให้อยู่ที่7คะแนนนะครับความประทับใจตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมประทับใจกับตัวอย่างมากรู้สึกตัวอย่างมันน่าสนใจตัวอย่างมันน่าดูรู้สึกประทับใจตั้งแต่ที่มันมีข่าวออกมาแรกๆก่อนหน้านี้ประมาณปีกว่าๆแล้วว่าคุณแซนด้าบูร็อกกับแชนนิงแททัมจะมาเล่นหนังคู่กันแล้วก็ชุดที่เขาใส่ในการผจญภัยในป่าในภาพเบื้องหลัง ที่ผมเห็นมาเนี่ยมันเป็นชุดที่เป็นชุดรัดรูปแล้วก็เป็นท่าประหลาดๆที่มันอยู่ในป่าเขาไม่ทำกันนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมดูแล้วก็รู้ว่ามันเป็น comedy แน่ๆแล้วก็ได้ดูตัวอย่างพอได้ดูตัวอย่างก็เห็นว่าเฮ้ยมันตลกนะมันน่าดูนะมันสนุกนะ ก็เลยคาดหวังว่ามันจะต้องเป็นแนว comedy ที่สนุกมากๆอ่ะที่แบบเราต้องขำกักๆแบบตลอดทั้งเรื่องเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันมีช็อตที่มันขำเนี่ยแค่บางช่วงบางช็อตเท่านั้นช่วงอื่นๆก็ทำให้เราดูพอดูไปได้เรื่อยๆแต่ว่าไม่ถึงขั้น peak สุดๆแล้วก็ไม่ได้มีฉากที่มันเรียกน้ำตาสักเท่าไหร่ เพราะงั้นในเรื่องของความประทับใจให้อยู่ที่7คะแนนนะครับในเรื่องของความสนุกครับเรื่องนี้ดูแล้วก็คลายเครียดดีนะคลายเครียดดีดูแล้วไม่ต้องไปง่วนกับปริศนามากดูแล้วคลายเครียดดีดูแล้วเราไม่ต้องไปง่วนกับปริศนามากดูแล้วไม่ต้องมีการจับ object นู่นนี่นั่นมาใส่ดูแล้วเราไม่ต้องไปไปคอยจับดูว่าไอ้ตัวละครนี่มันพูดไว้ตั้งแต่ต้นเว้ยไอ้พวกที่พูดไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยมันต้องเอามาไขปริศนาตอนท้ายไม่ต้องแบบนั้นไอ้เรื่องนี้เนี่ยคือมันมีแบบของชิ้นเดียวเลยหยิบมาเจอปริศนาเจอปริศนาเป็นภาพตามภาพไปแปลความหมายของภาพได้แปลความหมายของภาพได้ไปมีเจอนู่นนี่นั่นสรุปว่ารู้ที่ว่าอยู่ตรงไหนพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยมันเข้าใจได้ง่ายอ่ะมันเข้าใจได้ง่ายดีมันเสพได้ง่ายดีผมชอบตรงมันย่อยง่ายนี่แหละในเรื่องของความสนุกผมให้อยู่ที่6คะแนนครับรวมๆแล้วนะฮะ The Lost City ผจญภัยนครสาบสูญเรื่องนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่7คะแนนครับ บอกตรงๆนะฮะว่าค่อนข้างจะคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้เยอะจากตัวอย่างที่เราได้ดูมาจากข่าวที่เราได้ทำมาแต่ กลายเป็นว่ามันไม่ถึงขั้นผิดหวังไม่ถึงขั้นว่าแย่ กลายเป็นว่าเราอาจจะคาดหวังมากเกินไปทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เราดูแล้วไม่ได้เพลินอย่างที่เราต้องการ นะฮะพูดประมาณนี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวหนังมันจะเสียหนังไม่แย่นะครับดูแล้วสนุกดีเมื่อคืนดูรอบ 3 ทุ่มด้วยอ่ะรอบสุดท้าย midnight ไม่ได้ดูรอบ 3 ทุ่มนานแล้ว ไม่ได้ดูดึกแบบนี้นานแล้วก็กลับบ้านเที่ยงคืนเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นใครที่นึกไม่ออกว่าจะไปดูอะไรโปรแกรมสัปดาห์นี้นะฮะแนะนำ1เรื่องที่จะดูได้สนุกทั้งครอบครัวนะครับกับ The Lost City เรื่องนี้ ไม่เสียดายเงินแน่นอน ไม่เสียดายเงินแน่นอน เรื่องนี้แนะนำอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel